เหตุเกิดเมื่อคืนวันที่1นะครับมิถุนายนนะครับช่วงเวลาประมาณ 01:20 น.นะครับเกิดเหตุมีกลุ่มคนร้ายจำนวน6คนนะครับใช้รถตู้เป็นพาหนะ เข้าไปทำการขโมยเป็นบุหรี่ไฟฟ้าภายในโกดังเก็บของในส่วนของโกดังสเตเดียม นะครับเมื่อเกิดเหตุนะครับเจ้าที่รปภ.ซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงได้รับแจ้งนะครับและเข้ามาระงับเหตุ นะครับกลุ่มคนร้ายได้พยายามที่จะหลบหนีนะครับจนกระทั่งมีการประทะกันระหว่างกลุ่มคนร้ายเองและก็กลุ่มรปภ.ที่มาระงับเหตุ นะครับจากนั้นคนร้ายสามารถ ขับรถตู้ออกไปได้แล้วก็บางส่วนวิ่งออกไป นะครับผู้ขับขี่นะครับซึ่งตอนนี้ทราบชื่อเรียบร้อยแล้วครับได้ถอยรถมาชน ในส่วนของรปภ.หนึ่งท่านซึ่งขับจยติดตามไปเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ นะครับจากนั้นได้หลบหนีไปนะครับได้มีการนำของกลางบางส่วน ได้ยินนะครับ ได้มีการนำของกลางบางส่วนนะครับไปฝากไว้กับผู้ต้องหาอีกรายหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรายที่7ที่ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ นะครับแล้วก็จากนั้นก็มีการฝากรถแล้วก็หลบหนีไปนะครับ เจ้าที่ตำรวจนะครับได้มีการประสานกำลังหลายส่วนนะครับทั้งในส่วนของศูนย์สืบนครบาล สืบผ้านะครับแล้วก็สืบสน.ท่าเรือนะครับได้มีการติดตามนะครับสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด แล้วก็พยานหลักฐานสำคัญที่ได้ต้องขอบคุณในส่วนของเจ้าที่รปภ.นะครับซึ่งให้ข้อมูลของผู้ก่อเหตุ นะครับจนกระทั่งสามารถรวบรวมพยานหลักฐานและก็ออกหมายจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมด6รายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จับ1รายเพิ่มเติมนะครับในส่วนของนายเจซึ่งเป็นผู้รับของกลางไว้ที่ใช้ในการขโมยไปในครั้งนี้ นะครับในส่วนของณปัจจุบันนะครับตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ จับได้แล้วทั้งหมด5รายจาก6รายนะครับเหลืออีก1รายระหว่างการติดตามตัวครับ สื่อมีคำถามได้ไหมครับ
มีข้อมูลว่าผู้ต้องหาที่กำลังหลบหนีอยู่เตรียมจะขอมอบตัวมีการประสานมาบ้างหรือยังครับ
มีการประสานมานะครับแต่ทางเราก็ยังไม่ปักใจเชื่อทีเดียวนะครับก็ยังมีการกดดันอยู่เพื่อให้สามารถจับกุมตัวได้ครับ
เห็นว่าในพื้นที่ใกล้เคียงมีบ้านของแม่เลี้ยงที่เคยเลี้ยงดูผู้ต้องหาในแบงค์เนี่ยครับ ได้มีการแวะเวียนเข้ามาไหมครับ
ณตอนนี้ยังไม่มีตัวครับตัวยังไม่ได้อยู่บริเวณนี้ครับแต่เชื่อว่าน่าจะอยู่ไม่ไกลครับจากบริเวณนี้ครับ
5 คนที่จับมาได้เลยครับให้การยังไงบ้าง ใครเป็นหัวหน้าแล้วก็วิธีการของแต่ละคนใครทำหน้าที่อะไรบ้าง
ในส่วนของผู้ต้องหาที่จับกุมได้ทั้ง5คนเนี่ยให้การคล้ายๆกันนะครับว่า เมนหลักเลยคือนายแบงค์เป็นคนรวบรวมของกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด เพื่อที่จะมาทำการขโมยของในส่วนของที่โกดังสเตเดียมครับณตอนนี้ยังไม่มีเพิ่มเติมครับจากเดิมครับ
เรื่องค่าจ้างเขาตกลงแบ่งกันยังไง
คือเท่าที่ทราบเขามีการจัดแบ่งนะครับตอนนี้คือ เรายังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของเขาซะทั้งหมดนะครับคือทั้งหมด5รายยังให้การว่าเป็นการกระทำครั้งแรก ยังไม่ได้มีการแบ่งปันกันนะครับ
รถตู้คันนี้ใครครอบครองครับ
รถตู้นี้ของนายแบงค์ครับมีการซื้อต่อหลายหลายครั้งจากเจ้าของเดิมครับ
มีกระแสข่าวว่า
คนละส่วนนะครับอาจจะมี2คัน คันเกิดเหตุคือคันนี้นะครับเป็นรถคันใช้ในการเกิดเหตุนะครับอีกคันหนึ่ง น่าจะอยู่มุมด้านโน้นนะครับจะเป็นสีแล้วก็คล้ายกันเป็นรถตู้ของทางกรมศุลนะครับให้ทางสน.มาใช้งานแต่นานแล้วครับเมื่อประมาณสักปี53มาเป็น10 ปีแล้วครับ
ท่านครับตอนนี้ชัดเจนหรือยังครับว่าใครเป็นคนใช้คีย์การ์ดในการตู้
คือจากคำให้การเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นนายเบิร์ดครับที่เป็นคนทำหน้าที่นี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เหลือแบงค์คนเดียวครับ มีติดต่อมาจะมอบตัวครับแต่ว่าเราก็ยังกดดันอยู่ครับ
การกระทำของกลุ่มผู้ต้องหาที่มีการวางแผนแล้วก็เข้าไปในพื้นที่ที่เป็นหน่วยราชการแบบนี้ค่ะทำไมกลุ่มผู้ต้องหาถึงกล้าที่จะทำแบบนี้ค่ะมีการชี้จุด
คือในเบื้องต้นเนี่ยนะครับในเบื้องต้นเนี่ย จากกลุ่มผู้ต้องหา5คนที่เราจับกุมมาเนี่ยให้การว่าข้อมูลทั้งหมดในแบงค์เป็นคนรวบรวมมาและก็ชักชวนคนเหล่านี้มาร่วมก่อเหตุนะครับแต่เราก็ยังไม่ปักใจเชื่อซะทีเดียวนะครับเชื่อว่าอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่าขอดูเรื่องของพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับ
แล้วการเข้าไปในพื้นที่ของศูนย์กลางที่มีของกลางสินค้าอะไรแบบนี้ได้นะคะการเข้าไปรถตู้แบบนี้เข้าไปได้เลย
คือในส่วนของ โกดังสเตเดียมเนี่ยเนื่องจากเป็นพื้นที่เปิดนะครับปกติมีการแข่งฟุตซอลเป็นปกติอยู่แล้วนะครับฉะนั้นคนทั่วไปสามารถเข้าไปได้ครับ
เป็นพื้นที่เก็บของกลางที่ตรวจยึดมา
จุดนี้เป็นจุดที่จริงเป็นพื้นที่ของการท่าเรือนะครับแต่ว่าส่วนของกรมศุลเนี่ยมีการเช่าสลับเก็บโกดังเพื่อเก็บของกลางที่ตรวจยึดจากหลายส่วนมาครับ
แล้วเป็นไปได้ไงว่าในเมื่อไปเก็บของกลางแล้วเขารู้ว่าบุหรี่ถูกเก็บไว้ที่นี่
ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมีการสืบสวนต่อครับก็ไม่ตัดซะทีเดียวครับ
ขออนุญาตถามทางกรมศุลนะครับว่าก่อนหน้านี้มีข้อมูลไหมครับว่า ทรัพย์สินของภายในกรมศุลเคยถูกขโมยไปแบบนี้ก่อน
ครับที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของศุลกากรเรายังไม่พบว่ามีการลักขโมยเกิดขึ้นนะครับ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้พบและได้ตรวจพบ ในการลักขโมยนี้นะครับ การลักขโมยเนี่ยครับ ถือได้ว่า เป็นเหตุให้ เชื่อได้ว่าเขาเป็นการสุ่มในการเปิดตู้คอนเทนเนอร์แต่ละตู้นะครับ ซึ่งเราทราบกันว่ามีการตัดกุญแจนะครับจำนวน 5 ตู้คอนเทนเนอร์ด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเขาชี้จุดได้ว่าเป็นตู้ไหนที่เป็นตู้บุหรี่ไฟฟ้าที่เขาต้องการขโมยนะครับ เขาน่าจะตัดตู้นั้นเป็นเพียงตู้เดียวนะครับ ซึ่ง จากที่พบนะครับเขามีการตัด ถึง 5 ตู้ เมื่อพบตู้ บุหรี่ไฟฟ้าที่เป็นเป้าหมายของเขา เขารีบขนขึ้นไป แต่เขาขนไปได้แค่30ห่อเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นคาดว่ามีรปภ.
ซึ่งมาสังเกตการลาดตระเวนเห็น ทำให้เขารีบเร่งหลบหนีไปนะครับครับและในจุดนี้นะครับเห็นได้ว่าประสิทธิภาพในการกวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้าของประเทศเรานะครับตามนโยบายของรัฐบาลได้ผลเป็นอย่างยิ่งทั้งในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือส่วนของเจ้าหน้าที่ศุลกากรหรือว่าส่วนอื่นๆนะครับทำให้บุหรี่ไฟ
ตู้ครับบุหรี่ไฟฟ้ามีกี่ตู้
ฟ้าในนั้นจาก55ตู้นะครับการตรวจสอบเบื้องต้นมีอยู่ประมาณ5ตู้นะครับซึ่งในนั้นนะครับ เขา คาดว่าเขายังไม่ทราบว่าเป็นตู้ไหนเขาเลยสุ่มตัดเป็นสินค้าอื่นหรือว่าเป็น ตู้สินค้าเอกสารเขาเลยไม่ได้เอาไปพอเจอบุหรี่ไฟฟ้าเขาจึงรีบขนไปนะครับครับ
ศุลกากรที่ว่าสุ่มได้ไหมครับมันมี55ตู้หรือว่าไปเจอใน5ตู้
ครับเชื่อว่าใน55ตู้นั้นนะครับ เขามีการสุ่มมีการเปิดเจอ ถ้าเกิดว่าเขาเปิด5ตู้นี้ไม่เจอเขาก็เปิดต่อตู้ที่6ตู้ที่7จนกว่าเขาเจอพอเจอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ มีการ ลักลอบในการขนสินค้านั้นไปนะครับ
คิดว่ามีเกลือเป็นหนอนไหม
ในเบื้องต้นต้องดูตามข้อเท็จจริงเป็นหลักนะครับขึ้นอยู่กับการสอบสวนของพนักงานสอบสวนนะครับ
เพราะว่า
แต่เบื้องต้น
นายแบงค์ร่วมกับเพื่อนเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวตั้งใจจะไปขโมยบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะ จากคำกล่าวอ้างของเพื่อนที่ไปร่วมก่อเหตุด้วยกันก็แสดงว่าเขาต้องรู้ว่าตู้ไหนเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่า
ครับอันนี้เป็นหน้าที่ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่จะสอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไปนะครับแต่เบื้องต้นจากรูปการที่เขา ตัดตู้คอนเทนเนอร์ที่เราเห็นนะครับที่มีอยู่5ตู้นะครับเห็นได้ว่าเขาเป็นการสุ่มตัดตู้ไปเรื่อยๆนะครับ
ตู้นี้เราเจ้าหน้าที่เราที่มาที่สเตเดียมนี้ตั้งแต่วันไหนอะครับมันมีข้อมูลมันต้องมีข้อมูลบอกใช่ไหมครับ
ครับ ตู้นี้มีอยู่55ตู้ที่เราเช่าพื้นที่บางส่วนนะครับของการท่าเรือแห่งประเทศไทยในการวางตู้ซึ่งตู้นี้จะเป็นตู้ที่ทางศุลกากรจัดซื้อมาเพื่อในการจัดเก็บของกลางต่างๆที่เราได้รับจากเจ้าหน้าที่หน่วยต่างๆรวมทั้งเจ้าหน้าที่ศุลกากรด้วยในการจัดเก็บนี้นะครับสินค้าเนี่ยรอเมื่อคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะขนไปทำลายเป็นการหมุนเวียนตู้นี้ต่อไปนะครับ
มีเจ้าหน้าที่รู้เยอะไหมครับว่าตู้เก็บบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยประมาณสักกี่คนที่จะรู้ได้
ครับ ในการจัดเก็บมีการหมุนเวียนอยู่ตลอดนะครับมีการหมุนเวียนอยู่ตลอดรวมทั้งเราจะไม่ติดป้ายหรือสัญลักษณ์ใดๆให้เห็นว่าตู้ใดเนี่ยบรรจุของอะไรนะครับซึ่งเป็นการป้องกันการโจรกรรมในชั้นหนึ่งแล้วนะครับ
มันเข้ามาตั้งแต่วันไหนครับบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปอยู่ในตู้นี้ตั้งแต่วันไหน
ครับ บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเริ่มต้นจาก หลายปีมาแล้วนะครับเป็นการหมุนเวียน อย่างที่บอกครับสินค้าต้องห้ามต้องจำกัดต่างๆเนี่ยเราจะมาเก็บรวมทั้งสินค้าอื่นด้วยนะครับเราจะมาเก็บในตู้นั้นครับ
แปลว่าที่เดียวไหมครับมันก็รวมๆแต่ละล็อตรวมๆอยู่
ถูกต้องครับมีหลายๆล็อตรวมๆกันอยู่ในนั้นไม่ใช่ว่าในตู้นั้นอ่ะเป็นสินค้าล็อตเดียวจากผู้ต้องหารายเดียวนะครับ
แต่มันมีข้อมูลว่าที่ผลิตภัณฑ์มันปีก่อน 568 ครับแปลว่ามันต้องเพิ่งจะเข้ามาเพิ่งจะ อยู่ในการ ดำเนินคดีอยู่ ใช่ไหมฮะ
เป็นไปได้ครับ อันนั้นจะเป็นระบุ หมายเลขในการจัดเก็บแฟ้มคดีของเรานะครับ ซึ่งอันนั้นอ่ะอยู่ทางท้ายตู้ก็เป็นไปได้ว่าอันนั้นอ่ะเป็นของล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาครับผม
เมื่อกี้ท่านบอกว่ามีการเราจะไม่ปิดป้ายนะป้องกันการจราจรและตัวท่านเองโดยส่วนตัวสงสัยนะครับว่ากลุ่มผู้ต้องหารู้ได้ไงว่าโซนเนี่ยเป็นบุหรี่ไฟฟ้า
คืออย่างนี้ครับตามที่พี่น้องสื่อมวลชนสงสัยสอบถามนะฮะผมเองก็ได้มีการซักถามเบื้องต้นแล้วนะครับก็สงสัยเช่นเดียวกัน นะครับว่า ทำไมคนร้ายกลุ่มคนร้ายถึงไปสุ่มในตู้ในกลุ่มที่เก็บรักษาของกลางบุหรี่ไฟฟ้า นะครับ แต่ว่าเขาก็ไปสุ่มหลายตู้เหมือนกัน ถ้าเจาะจงตู้ใดตู้หนึ่งเนี่ยผมก็สงสัยทันทีว่าต้องมีเจ้าที่หรือบุคคลในเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ประเด็นนี้เราก็ยังไม่ทิ้งนะครับเราจะมีการสืบสวนขยายต่อไปซึ่ง นายแบงค์เนี่ยถือว่าเป็นผู้ต้องหาที่ก่อคดีมาหลายคดีและปัจจุบันโดยพฤติการเขาเนี่ยก็เป็นผู้ที่จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าทางออนไลน์ นะครับเราก็มีการติดตามพฤติการเขาอยู่ถ้าได้ตัวเข้ามาแล้วเชื่อว่านะครับข้อเท็จจริงก็คงจะปรากฏในหลายส่วนที่เกี่ยวข้องก็เราก็สงสัยประเด็นนี้เช่นเดียวกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับอันนี้นะครับ
ปกติแล้วผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยค่ะเขาอยู่ในชุมชนเขาทำอะไรกัน
นี่แหละครับ นายแบงค์เนี่ยเนื่องจากเป็นผู้ต้องหา ที่มีพฤติการที่ค้าบุหรี่ทางออนไลน์แล้ว บุหรี่ไฟฟ้าที่เจ้าที่ตรวจยึดได้ต่างๆเนี่ยยังไงก็ส่งมาที่ศุลกากรก็มาเก็บที่นี่แหละครับ นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเป็นที่หมายเนื่องจากบุหรี่ไฟฟ้าขนาดนี้มันหายากขึ้นนะครับก็ไม่สามารถสั่งทางออนไลน์ได้ง่ายเหมือนสะดวกเหมือนเมื่อก่อนเขาก็จึงหาช่องทางในการที่จะมาก่อเหตุในพฤติการดังกล่าวที่ท่าเรือนี่แหละครับ
แล้วคนอื่นๆล่ะคะ
แล้วโดยปกติที่ตรวจยึดไปนี่ในสนในพื้นที่เนี่ยเอาไปเก็บที่ด้วย
ใช่ครับก็เราก็ส่งให้กรมศุลกากรนะแล้วแต่ศุลกากรจะไปเก็บรักษาที่ใดนะครับเนื่องจากว่าของกลางบุหรี่ไฟฟ้าที่เราตรวจยึดได้ทั้งหมดเราจะส่งให้ศุลกากรทั้งหมดนะเนื่องจากเป็นสินค้าที่เขาห้ามนำเข้ามาในราชอาณาจักร
แล้วทางศุลกากรอะมีมาตรการดูแลของกลาง
ครับแน่นอนครับกรมศุลกากรมีมาตรการในการดูแลของกลางเป็นอย่างดี เนื่องจากพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่เช่าของการท่าเรือนะครับ ซึ่งการท่าเรือเนี่ยจะมีรปภ.มาดูแล วนเวียนมาดูแลอยู่ตลอดนะครับ วนเวียนมาดูแลอยู่ตลอดและเห็นได้ว่าประสิทธิภาพของรปภ.ที่การท่าเรือได้จ้างมานะครับ ซึ่งเป็นขององค์การทหารผ่านศึกนั้น ได้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดียิ่ง ถึงขนาดยอมสละชีพเพื่อทรัพย์สินของทางราชการนะครับ
ที่ผ่านมานี่เปิดตู้บ่อยไหมครับ การเปิดตู้เอาของกลางเข้าไปเก็บบ่อยไหมในรอบ
อย่างต่อเนื่องครับเนื่องจากปัจจุบันนะครับมีการกวาดล้างนะครับเรียกว่ากวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้าครั้งมโหฬารของประเทศไทยนะครับทำให้มีหน่วยงานต่างๆทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมศุลกากรและก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับมีการ ตรวจขันและก็จับกุมบุหรี่ไฟฟ้าและมาส่งกรมศุลกากรอย่างต่อเนื่องครับทำให้มีการเปิดตู้และเก็บ สินค้าต่างๆที่รอการทำลายนะครับอย่างต่อเนื่องและในเร็วๆนี้เราจะมีการทำลายบุหรี่ไฟฟ้าล็อตใหญ่เกิดขึ้นภายในเดือน2เดือนนี้ด้วยครับ
ตอนเปิดนี้ใครจะเห็นบ้างครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือมีเจ้าหน้าที่ของเราเห็นบ่อยไหม
ครับอย่างที่บอกว่ากรมศุลกากรนะครับเช่าพื้นที่ของการท่าเรือเพียงบางส่วน ส่วนอื่นนั้นยังเป็นสนามฟุตซอลยังเป็นพื้นที่ในความครอบครองของการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นพื้นที่เปิดที่ประชาชน บางส่วนที่เขามาเช่าเช่นมาจัดงานคอนเสิร์ตมา แข่งบอลซึ่งมีสนามฟุตซอลอยู่ด้วยคนทั่วไปสามารถเข้าได้ซึ่งไม่แปลกว่าอาจจะมีคนล่วงรู้ว่าเห็นว่ามีการเอาสินค้าหรือของบางอย่างนำเข้าตู้คอนเทนเนอร์นั้นเป็นไปได้ครับ
คิดว่านายแบงค์จะเห็นไหมครับ
เรื่องนี้ผมตอบไม่ได้ครับไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
นอกจากตู้นี้แล้วมีตู้อื่นที่เก็บบุหรี่ไฟฟ้าอยู่
อย่างที่บอกครับตู้ที่เก็บบุหรี่ไฟฟ้ามีประมาณ5ตู้ครับผมในจำนวนทั้งหมด55ตู้ครับ อยู่กระจัดกระจายครับเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยนะครับเราจะมีกระจัดกระจายและไม่บอกสัญลักษณ์ใดๆแต่เราจะมีบัญชีที่รับรู้กันครับผม
คนที่ถือบัญชีนี่คือคนนะคะ
คนที่ถือบัญชีก็คือเจ้าหน้าที่ ในของกรมศุลกากรที่มีอำนาจหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างที่บอกว่าการที่รู้ว่าตู้ใดเก็บของใดเนื่องจากเป็นพื้นที่เปิดเป็นไปได้ว่าบุคคลภายนอกก็อาจจะมีส่วนในการรับรู้ได้โดยทั่วไป เช่นเดียวกันครับ
แล้วแบบนี้จะมีการเปลี่ยนพื้นที่ในการเป็นของกลางไหมคะอาจจะเกิดเหตุลักษณะ มูลค่าการพันของมาก
คือมาตรการในการดูแลรักษาของกลางนะครับเมื่อกี้ผมได้สั่งการให้ทางตำรวจนครบาล ร่วมกับกรมศุลกากรและก็การท่าเรือที่เก็บรักษาของกลางโดยเฉพาะยิ่งบุหรี่ไฟฟ้าช่วงนี้เราก็ เป็นที่รับทราบนะครับว่ามันหายากแล้วก็กลุ่มผู้ต้องการก็ยังมีจำนวนมากอยู่เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาของกลางหรือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็ขอได้กำชับเข้มงวดแล้วขอให้อย่าให้มันเกิดเหตุที่ซ้ำอีกนะครับ
นิดนึงครับท่านรอง อย่างสน.ท่าเรือนี่มีการ จับบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเคยไปฝากที่นี่ไหม
คือทุกพื้นที่เมื่อมีการจับกุมยึดบุหรี่ไฟฟ้ายังไงก็ส่งท่าเรือ นะครับส่งกรมศุลกากรนะครับส่วนกรมศุลกากรจะไปเก็บรักษาที่ใดนะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
อยากรู้ว่าข้อมูลถ้ามีตำรวจเราเอากลางไปฝากเนี่ยจะเป็นสน.ท่าเรือ
คือฝากทุกรายอยู่แล้วนะครับเพราะเราไม่สามารถเก็บรักษาเองได้
รู้ใช่ไหม
นะครับ
รู้แค่ว่า
ของนครบาล
ไปแล้วมีเจ้าหน้าที่คิดว่าเจ้าหน้าที่ก็รู้ก็บุหรี่ไฟฟ้าเยอะ
ไฟฟ้า นโยบายการปราบปรามเรื่องของบุหรี่เถื่อนหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเรามีการปราบปรามอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายโดยเนื้อมันอยู่แล้วว่าเป็นสินค้าที่ห้ามนำเข้ามาในราชอาณาจักรของเรา ไม่ว่าใครครอบครองใครจำหน่ายนะมันผิดหมดอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็แล้วที่สำคัญที่สุดคือมันทำลายต่อสุขภาพเราเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากส่วนผสมในบุหรี่ไฟฟ้านั้นกระทรวงสาธารณสุขยืนยันแล้วว่ามีสารต่างๆที่ทำให้ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไปยังพี่น้องประชาชนในการสูบบุหรี่ไฟฟ้านะขอมันผิดกฎหมายและมันอันตรายต่อสุขภาพอย่าไปกระทำเลยและเราจะมีการปราบปรามจับกุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ปราบปรามทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทั้งหมดครับ
นอกจากบุหรี่ไฟฟ้าแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำคือเรื่องของบุหรี่เถื่อน นโยบายปราบปรามทั้งสองส่วนนี้เป็นยังไงบ้าง
คือบุหรี่ปกตินะเป็น ตามพรบยาสูบเป็นสินค้าที่ถูกกฎหมายแต่ว่าอยู่ในการควบคุม นะครับ ถ้าการกระทำที่มันผิดกฎหมายเช่นการส่วนผสมก็ดีหรือการนำเข้าที่มันไม่ได้เสียภาษีก็ดีเราก็ต้องมีการปราบปรามอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ทำแผนยังไม่มีนะครับแต่มีฝากขังพรุ่งนี้ครับครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นส่วนของเจ้าหน้าที่นะคะที่ออกมาแถลงในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของแก๊งนะคะที่เข้าไป
ผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการส่วนของกลาง น้องไปไหนกัน
แล้วก็ช่วงนี้หาค่อนข้างยากด้วยนะคะ ไปซื้อในออนไลน์ไม่มีแล้วนะคะ
ใครแค่ขนของใครแค่ขนของเลย ตั้งแต่ปี 53 หลายปีหลายปีมากเลยครับ